เรื่องรุกขเทวดาภูมิมาเทวดาหลายแสนองค์มาขอให้ท่านพ่อลีธัมมธโรช่วยสร้างพระพุทธรูปใหญ่ให้ ท่านอาจารย์ลีธัมมธโรเพิ่นเล่าให้หลวงปู่จามมหาปุญโญฟังว่า เมื่อคราวเดินทางเข้ากรุงเทพ เดินธุดงค์จากเมืองอุบลราชธานีจะเข้ากรุงเทพพอถึงปากช่องโคราชก็ไปปักกลดอยู่ตีนภูเขาเขาฮ้องชื่อภูสีเสียดอ้าอยู่แถวกลางดง พักอยู่หลายวันขึ้นไปส่อหาถ้ำที่ภาวนาข้างบนแต่ก็ไม่ได้ตกกลางคืนรุกขเทวดาภูมิเทวดาหลายแสนมาขอให้ท่านอาจารย์ลีช่วยสร้างพระพุทธรูปไว้ให้เขากราบไหว้ ท่านอาจารย์ลีถามว่ามาแต่ไหน เทวดาว่ามาจากดงพญาไฟมาจากเขาใหญ่ ท่านอาจารย์ลีถามว่าทำไมอยากได้ เทวดาว่าจะได้กราบไหว้สักการะบูชา ท่านอาจารย์ลีก็ไม่รับปากบอกว่าอาตมาเป็นพระธุดงค์ไปเรื่อยๆไม่มีทรัพย์พอที่จะสร้างได้ก็ได้แต่พระภายในนี้เองเทวดาก็ว่าต่อไปก็ได้ขอให้มาสร้างให้ด้วยพระคุณเจ้า อันนี้ท่านอาจารย์ลีเพิ่นเล่าให้ผู้ข้าฟังเมื่อคราวอยู่ถ้ำพระสบายอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเพิ่นยังชวนให้คิดอ่านพิจารณาว่าจะเป็นไปได้อยู่หรือจะสร้างไว้บนภูเขาคนผ่านไปผ่านมาเขาจะได้เห็นจะได้ยกมือไหว้ผู้ข้าก็ว่าท่านอาจารย์คิดอ่านอย่างใดครับ เพิ่นว่าจะให้สูง 45 เมตรพระนั่งประธานพรหน้าตักให้ได้ 13 วาเท่ากับข้อธุดงค์เพราะผมเดินธุดงค์แล้วพักอยู่ที่นั่นแล้วได้นิมิต ขอให้ท่านจามพิจารณาช่วยด้วยว่าผมนี้จะสร้างได้ไหม โอ้ท่านอาจารย์ผมจะรู้จักอันใดสุดแท้แต่ครูบาอาจารย์เถอะครับเมืองลพบุรีท่านเจ้าคุณอุบาลีกับท่านเจ้าคุณวัดมณีเพิ่นก็ยังสร้างได้อันนี้ท่านอาจารย์ก็ปรารภกับศรัทธาผู้ใจบุญก็จะยากอะไรคงได้แน่นอน ท่านอาจารย์ลีธัมมธโรกล่าว แต่อายุของผมไม่ยืนหนาท่าน ชีวิตนี้ผลกรรมฆ่าคนมามาก ยุคสงครามฆ่าแขก ถ้าหากเขาสร้างให้ ท่านไปช่วยอธิษฐานจิตให้ด้วยเนอะ ทีนี้ตั้งแต่นั้นมาได้หลายปี นายทหารพลเอกคนหนึ่ง เขามาสร้างถวายให้อาจารย์ลีธัมมธโร อยู่หลังวัดหลวงพ่อเมตตาหลวง กลางดง ปากช่องโคราช ผู้ข้าก็เข้ากรุงเทพผ่านไปผ่านมา แต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นไปดูใกล้ๆสักที ได้แต่ยกมือไหว้อยู่ แต่ทางรถนี้ระลึกได้อยู่คำของท่านอาจารย์ลีธัมมธโรฝากไว้ เพิ่นคงจะรู้จักมาก่อนละว่าต้องได้สร้างแน่นอน เพิ่นจึงสั่งความไว้ หลวงพ่อเมตตาหลวงนี้แต่เมื่อคราวเป็นเณรอยู่ขอนแก่น วัดเหล่างาโคกโจดวัดป่าวิเวกธรรม เพิ่นเป็นเณรใหญ่ บวชก่อนข้า2 ปี เป็นเณรอยู่วัดศรีจันทร์ แต่ก็ออกไปช่วยทำเสนาสนะอยู่ เคยได้รู้จักพูดคุยกันอยู่ เพิ่นเป็นคนน้ำพอง ขอนแก่น สมัยนั้นฮ้องชื่อเพิ่นว่าเณรสิงห์ แต่ครูบาอาจารย์พากันฮ้องว่าสิงหา ต่อมาได้เป็นพระ ได้เป็นเจ้าคุณ คาถาที่เพิ่นใช้คือเมตตาหลวง เขาจึงฮ้องหลวงพ่อเมตตาหลวง เมตตาตนเอง เมตตาให้สัตว์โลกทั้งหลาย ท่านอาจารย์ลีธัมมธโรวัดอโศการามนี้เก่งหลายอย่าง แสดงฤทธิ์ก็เก่ง เทศนาก็เก่ง ฝึกหัดคนก็เก่ง การก่อสร้างก็เก่ง สร้างเจดีย์ในถ้ำพระสบาย แม่ทะลำปาง คิดอยากสร้างเจดีย์หมู่ 13 องค์ การปฏิบัติของเพิ่นก็เก่ง ถึงข้อวัดข้อธุดงค์ ปฏิบัติเชิดชู ธุดงควัตรก็เก่ง แต่หนีผู้คนไม่พ้น ไปอยู่ไหนเขาก็หุ้มรุม สุดท้ายไปติดอยู่ริมทะเลสมุทรปราการ ไปอยู่เลี้ยงยุงริมน้ำทะเล หนีไปไหนไม่ได้ เพิ่นชอบที่สุด เพิ่นว่า วัดถ้ำพระสบายแม่ทะลำปางอยู่แล้วสบายได้ความสุขชื่อถ้ำนี้ก็เพิ่นนั่นแหละเป็นคนตั้งไว้ให้แต่คนไปพบถ้ำคนแรกคือท่านอาจารย์น้อยสุภโรท่านอาจารย์น้อยสุภโรรู้จักกับพวกชาวบ้านพวกคนหาของป่าพวกนายพรานเป็นคนของเจ้าแม่ป้วนณลำปางเจ้าแม่ป้วนณลำปางเขารบนับถือท่านอาจารย์น้อยสุภโรมากท่านอาจารย์น้อยไปอยู่ไหนก็ติดตามไปทำบุญให้ทานดูแลบำรุงปัจจัยสี่เลยหาที่อยู่ให้ท่านอาจารย์น้อยมาได้อำเภอแม่ทะลำปาง ท่านอาจารย์น้อยสุภโรก็เลยย้ายจากเกาะคามาอยู่แม่ทะ พระสบายถ้ำพระสบาย ก็ได้ท่านอาจารย์ลีธัมมธโรมาอุปถัมภ์บำรุง แต่พระพุทธรูปขาวองค์นั้นเป็นที่เพิ่นพักธุดงค์ได้รับนิมนต์ของหมู่เทวดาทั้งหลายเขามาขอให้เพิ่นสร้างพระพุทธรูปไว้ให้ต่อมาเพิ่นมรณะไปก่อนได้นายทหารลูกศิษย์มาสร้างถวายให้ตัวเพิ่นได้แต่คิดไว้อยากสร้างเจดีย์ก็ยังไม่ได้สร้างมรณะไปเสียก่อนในยุคสมัยที่เป็นชาติชีวิตของพระเจ้าอโศกมหาราชเมืองปาตลีบุตรได้สร้างบำรุงวัดวาอารามวัดร้างวัดเก่าวัดใหม่ตามตำราว่าไว้สร้างได้ 84,000 วัดได้วิหารได้เจดีย์มาชีวิตนี้เป็นราษฎรเป็นทุกขตะสร้างไม่ได้แล้วท่านจามเอ้ยเพิ่นบอกไว้อย่างนี้กับผู้ข้า พูดคุยกันถูกคอกันดีลมถูกกันผู้ข้าก็เคารพกราบไหว้เพิ่นได้การงานอันใดเป็นมงคลก็ฮ้องหาให้ไปช่วยเบิกเนตรพระเจ้าทันใจปลุกเสกเจดีย์อยู่ในถ้ำเบิกเนตรพระประธานวัดสำราญเกาะคาวัดถ้ำพระสบายต้องได้ช่วยเพิ่นตลอดครูบาอาจารย์ก็หลายองค์ที่อาวุโสกว่าแต่เพิ่นไม่เลือกเอาอันนี้ก็แปลกอยู่ ข้อมูลจากหนังสือ 96 ปีศรีสงฆ์ธรรมรงศาสตร์มหาปุญโญวาทเล่ม 3 บันทึกโอวาทธรรมขององค์หลวงปู่จามมหาปุญโญวัดป่าวิเวกวัฒนาราม พระพุทธรูปตามดำริของท่านพ่อลีธัมมธโร พระพุทธสกลสีมามงคล หรือหลวงพ่อขาว มีพุทธลักษณะดังนี้ สูงจากระดับพื้นดิน 112 เมตร หรือ 56 วา หมายถึงพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้า 56 ประการ องค์พระพุทธรูปสูง 45 เมตร หมายถึงพระพุทธองค์โปรดเวไนยสัตว์อยู่ 45 พรรษา หรือเรียกว่าทรงทำพุทธกิจอยู่ 45 พรรษา หลังจากที่ตรัสรู้แล้ว หน้าตักกว้าง 27 เมตร หรือ 13 วา 2 ศอก 1 คืบ หมายถึงองค์แห่งธุดงควัตร 13 ประการ พระเกศโมลีสูง 7 เมตร หมายถึงโพชฌงค์ 7 องค์แห่งการตรัสรู้ พระกันหูยาว 6.80 เมตร ช่องพระนาสิก จมูก มีขนาดกว้างพอถังน้ำมัน 200 ลิตรลอดได้ พระเนตรดำขลิบด้วยเมฆพัดโลหะผสมชนิดหนึ่ง และดวงพระเนตรฝังมุก บันไดมีทั้งสิ้น 1,250 ขั้น นับรวมทั้งทางด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่งเท่ากับจำนวนอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 3 โดยมิได้นัดหมาย อันเป็นการก่อกำเนิดแห่งวันมาฆบูชา